อ่า อ่า miss you หรือมาเช็ค <laughs> ไม่รู้ บอกก่อนว่า <laughs> เมื่อวานเมื่อวานหลายคนคือผมต้องบอกว่าความตั้งใจคือจริงๆเรากะให้เขามาพักผ่อนสองอาทิตย์ก่อน แล้วก็มาแบบว่าผมยังไม่ให้ทำงาน แต่ด้วยแบบที่แบบ we we ชอบบอกว่าว่า you come Thailand เนี่ยแบบ don't work two week yeah แต่ว่าคือผมเมื่อวานคือผมเห็นเขามานั่งนั่งนั่งอย่างเงี้ยแล้วแบบเออถ้างานไหนมาช่วยกันได้ก็เข้ามาเลย มันเป็นอะไรที่แบบว่าก็น่ารักน่ารักแล้วก็ทุกคนก็ที่คิดถึงเขาเนี่ย you you จะคายกันทำไมเนี่ยนี่มัน come back แล้วเนี่ยไอ้ฟ้างอ่ะ เออ you remember ไหม you you remember ป่ะ
รีบเลยนะ
Last time you meet ฟังอ่ะ เนี่ย
너무 보고 싶다.
너무 보고 싶다.
네, 네, 보고 싶다.
เออเออ
보고 싶다.
เออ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  ไม่ฟางมาทำงานกับพี่บุ๋ม
ใช่
ก็เลยมาเจอกัน
ใช่
ครบสี่ล้านใจแล้ววันนี้ เออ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 
มามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
เพื่อนเพื่อนรีบกดเลยนะคะ ที ศูนย์ห้าศูนย์นะคะ ยี่สิบ นิ้วเหลือ หกร้อยสามสิบเก้า มาแล้วนะคะ ที ศูนย์ห้าศูนย์ไหนโชว์หน่อย ที ศูนย์ห้าศูนย์ เออคุยกับใครวะเนี่ยคุยคนเดียว
ผมจะบอกให้นะ
ที ศูนย์ห้าศูนย์ อยู่นี่อยู่นี่
feel เดิมแบบที่กูบอกอ่ะ กูเข้าใจพี่แจ๊ดแล้ว ไป
หน้าแดงนะนั่นวิ
ไม่ผมเนี่ยวันนั้นผมเพิ่งไลฟ์ผมเพิ่งเข้าใจ ผมเข้าใจพี่แจ๊ดแล้ว ที่พี่แจ๊ดนั่งจ้องอยู่เนี่ยตลอดเวลา เออเข้าใจป่ะ อ้าวโอเค โอ้โหเดินเป็นซี อี โอเลยโอ้โห โอ้โห อาขายของต่ออย่าช็อกดิอ่ะฝากฝากไม้ด้วย
ที ศูนย์ห้า
โอ้โห
ตอนนี้นะคะด้านหลังนะคะ มีการคุมพฤติกรรมอยู่ข้างหลังนะคะทุกท่าน เดี๋ยวฉันจะรายงานข่าวให้ค่ะ
Have you eat อ้าว no เนี่ย you กินเลยข้าวเหนียวมะม่วงเออ can can you ใช้มือจกจกกินเอาเออเออเออ you ใช้มือจกจกกินเอา
ข้าวเหนียวมะม่วงเริ่มเสร็จอีกแล้วค่ะ
เออเออมาขายของกันต่อฟ้างขอขออันที่ <laughs> กูจะพูดว่าน่ากินสุด ไม่ใช่
อันนี้เลยหกร้อยหกร้อยสามสิบเก้าบาท ที ศูนย์
พี่แซมฝากถือแบบใกล้ๆให้ให้แบบเขาเห็นผิวละเอียดละเอียดของนี่เลย ว่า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 สีมันเป็นยังไง ดูดูวัสดุ ดูวัสดุ
ดูเขามีกำลังใจในการทำงานนะคะ
คมอ่ะพี่
โอ้เปล่าพี่พูดเฉยๆอะ
แปลกๆเขาดูร้อนมันแปลกๆ
เขานั่งพับเพียบขายของอะคิดว่าไงอะ
ไม่เดี๋ยวฮอลแลนด์มันโพ อ่าต่อพี่แซมโหพี่แซมหมุนเป็นไวกิ้งเลย โอเค ขอบคุณพี่แซมมากนะฮะ วันนี้พี่แซมอยากมาขายของไหมครับอ๋อ
อุ้ยหน้าตาทำไมหน้าตามันดูมีรอยยิ้มขึ้นมาปกติเมื่อกี้ไม่มีชีวิตนะ
บุ๋มนี่เรียกมีรอยยิ้มใช่ไหม เออบุ๋ม มาอ่าต่อต่อต่อก็คือ ผมจะบอกให้ว่า อืม อยู่ไหนวะ
อย่าเลิกลาก
เออ เออ เออ
ตาเราเลิกแรกนะ
เออคือมาต่อต่อ
แปลกๆเห็นปะ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมจะบอกให้ขอย้ำราคาอีกทีนึงอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเพื่อนๆอันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ที ศูนย์ห้าศูนย์ หกร้อยสามสิบเก้าบาท
เพื่อนเพื่อนรีบซื้อนะ หัวใจมาละ
หกร้อยสามสิบเก้าบาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับหน้าหนูผมเปิดเปิดให้ดูเลย เฮ้ยอย่าวอกแวกดิฮะต่อเออนี่
เออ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 
โลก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 อ่ะเปิดดูนี่ข้างในเนี่ยใหญ่โตมากมาย ต่อไม่ไม่หันดูเฉยอ่านี่ข้างในเนี่ยคือมีหลายชั้นมีหลายแบบเพื่อนๆเนี่ยเอาไปใส่อะไรก็ได้ ใส่อะไรก็ได้อืมคืออะไรวะ ของดีพี่สีสวยขนาดนี้ราคาเพียงหกร้อยสามสิบเก้าบาทคุณหาซื้ออย่าจ้องผมกันแบบนั้นเลยคุณหาซื้อที่ไหนไม่ได้
เราเก็บอาการไม่อยู่จริงๆนะรู้ตัวปะเนี่ย
เออผมคุณเก็บตังค์อยู่พี่
คือมันเก็บไม่ได้อ่ะอาการอ่ะ
ต่อต่อพี่ผมช่วยขายหน่อยนิดนึงเออ
My M V P
ต่อต่อ
คือมันเก็บอาการไม่อยู่จริงๆอ่ะพี่ปูหนูว่ามัน
พี่ผมพี่ผมขายหน่อยเออเฮ้ยผมเก็บการไม่ได้แล้วผมเป็นคนไม่โกหกคนอยู่
P
เขาหันมามองเธอตอน
แล้วอ่ะ
มีมิวยูกิดำรงมิสพลาสติกโฟโต้คุณพา my mail <laughs> no no don't don't give to me don't give to me อ้าว
เธอเร็วเร็วเธอรีบซื้อเร็วเร็วเร็ว
ไอ้นี่ทีมงานไม่รู้จริงเลยมาเอง
อยู่นี่แล้วมาอยู่นี่แล้ว
มาเองเหรอ
อ๋อ ฉันก็นึกว่าไม่มาเองเหรอ
ยูมาเองเลยเหรอยูตื้อแท็กซี่มาเหรอ
พีพี
เตีย เตียผู้อยู่เบื้องหลังฮ่าต่อเออมามาต่อต่อพี่ผมขายของอย่าช็อกดิพี่ อ่าพี่ผมกับพี่พี่ขายของ
ฉันกำลังจับพฤติกรรมอยู่ตอนนี้มีคุณลูกต้นอยู่คนเดียวเลยจริงๆ
เออเออ อ่ะพี่พีท ผมติดไมค์ให้
อ่ะพี่พีขาย
กระเป๋านะกระเป๋าครับหกร้อยสามสิบเก้าใช่ไหม ที่ที่มีคนที่มีคน
Don't left lart don't lart vodka vodka อุติ
เอา
คนสวยเข้ามาปุ๊บค้างเลยแป๊บนึงแหลกแหลกแหลก
ค้างอยู่
ดูหน้ากูตอนแหลกโคตร
เราดู แหลกนั่งงั้น แหลกนั่งงั้น
นี่นี่ today
ไหนไหนกันด้วยไหนกันด้วย
แหลกด้วยหน้ากู
ดูดิ
อ้าว Wi-Fi ตายแล้ว มายัง มาแล้วมาแล้วไอ้ที่แหลกเมื่อกี้ยังสู้ตอนกินข้าวไม่ได้เลย
น้ำ
โอ้ you know today we eat อ่ะ I think I have um have คนน่ารักถ่ายรูปแค่ you and me eat อ่ะถ่ายดิ เออแต่น่ารักน่ารักน่ารักขอบคุณที่จำไม่ได้คนจำได้ยังก็ดีกว่าการจำไม่ได้เออ
อ่า ต้องค่ะคนทักทายก็ยังดีกว่า
ไม่มีคนทักเออมีงานก็ดีกว่าเอ
อ่า
ไม่มีงาน
อ
แต่มีงานแล้วไม่รับงานแปลว่า
มีหนี้ก็ยังดีกว่า
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีใครไม่มีมีนี่ไม่ดีนะผมเออ ต่อต่อ
เอามากามินเลือกสีไหนกามินชอบสีไหน
ไล่
วันวัน only one
You choose one.
อ้าว เดี๋ยวขอเล่าก่อนก่อนที่กามินจะกลับรอบที่แล้วอ่ะเอากระเป๋าให้กามินเลือกอ่ะกามินเลือกไปประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่ะเลือกไม่
เออ
ใช่ปะเนี่ย
ถูก
กระเป๋าเดินทางเหรอ
และคือให้
สีอะเขาไม่รู้จัก
ขออนุญาตคำหยาบแล้วกันเป็นไลฟ์ผมอะให้กูช่วยเรื่องตั้งนานสุดท้ายก็เอาสีที่ตัวเองชอบอ่า
อ่ะลองลอง
ทุกคนช่วย please
อ่า
อ่า จริงๆกามินบอกพี่ปูว่าเลือกไม่ถูกจริง
เสียงเบาเสียงมาแล้วจ้า
เออ
เห็นไหมน่าจะ
อ่า Black
แบล็กมา
แบ็คแบ็คครับแบ็ค
อืม
ทำไมทำไมเขาอยู่กับกระเป๋าแล้วกระเป๋าดูโดดเด่นกว่าเขา
ร้องร้องให้ฟังมาอยู่ดิ
อ่ะ แรง
เออ
เดี๋ยวยังไม่ยังไม่มีใครได้เห็นหนูร่างทองไงเออ
เออ
เดี๋ยวรอก่อน
เถื่อนนะร่างทองหยอกหยอกหยอก
ดูเสื้อดิแต่งแต่งเสื้อมาสีเหมือนเสื้อไม่ได้ซักอ่ะ
เอาพวกเราสีขาว สีขาว
ไม่เสื้อแบบนี้เท่นะ
เออ
อ่ะขาวเขา
พวกฝรั่งแบบเท่ๆใส่กัน
black black
เออ
คอ black
อ่า
ดำ
อ่ะ
นะเอาใบนี้เท่าไหร่คะป้างเท่าไหร่คะ
น่ารักน่ารักน่ารัก ใบนี้ M สองศูนย์สองไอ M สองศูนย์ศูนย์นะคะ
เอาสีดำมา
M สองศูนย์ศูนย์
เฮ้ยเซ็กซี่จริงๆ
สีดำ คอดำ
โคตรโคตรโคตร
M สองศูนย์ศูนย์นะคะ ยี่สิบนิ้วหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ
ปักหมุดหรือยังคะ
อยากสัมภาษณ์ทำไมอ่ะ
ไม่ อ๋อเพื่อนแม่ไว้เหรอ
คือแต่ละคนราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ยี่สิบ นิ้วนะคะ จาก ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าเก้า เหลือหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
ของหนูได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
ฉันไม่เคยได้คูปองอะไรกับเขาเลย
มันจะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนี่แหละค่ะ
พี่พี่หนักเท่าไหร่เนี่ย
M สองร้อยนะคะ M สองร้อย
ห้าสิบเก้าครับ
โอ้จริงเหรอ
จริงอ่ะ
อยากกลับไปห้าสิบเก้าจริงเลย
พอแล้วมีเนื้อหน่อยดีออก
เออ แต่ตอนผมห้าสิบเจ็ดนี่โคตรหล่อเลย
อ่าอันนี้ปักให้ถูกต้องแล้วนะคะ
อ่า
M สองร้อยนะคะ
ถูกไหมถูกยัง
M สองร้อยนะคะ มีสีดำสีครีมนะคะ ใครสายเดาหน่อยแนะนำสีครีมสวยมากเดี๋ยวให้ดูสีครีมใกล้ๆ
เดี๋ยวพี่ปูขอ TikTok ดีกว่ารอแป๊บนึงนะ เราได้ราคาน่ารักน่ารัก
มา
อันนี้รุ่นไหนนะคะ
เดี๋ยวให้ดูสีครีมใกล้ๆนะคะ
อันนี้รุ่นตัวที่ดีที่สุด เพราะว่า
สองศูนย์ศูนย์
มีสอง สองศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์สองมันต่างกันแค่
คือมันจะมีมันจะมีสองศูนย์สองกับสองศูนย์ศูนย์มันต่างกันตรงที่มันมีตัวห้อยกับไม่มีตัวห้อยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าซื้อที่
หยิบหยิบให้ดู
อันนี้ไม่มีตัวห้อย
อ๋อ โอเคอันนี้อันนี้รุ่น
แต่ว่า
เอ็ม สองร้อยเนาะต่างกันตรงที่ไม่มีตัวห้อยไม่มีตัวห้อยแต่ว่าที่เหลือเหมือนกันตัวล็อกเป็นแบบนี้นะครับ
นี่นี่พี่พีชมันมีตัวห้อยคือแบบนี้
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นเอ็มสองศูนย์สอง
จริงขาวสวย
ก็คือมันเหมือนกันแต่แค่
เนี่ย มันมันจะมีตัวห้อยโผล่มา อ๋อแต่มันห้อยข้างๆได้เหมือนกัน
ใช่แต่อันนี้ห้อยข้างหน้าเพิ่มไงพี่พีช
อ่า
คือ พี่ปูคะ
ขา
ไม่ได้หายแค่คู่หลักค่ะ